สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีครับ รอบบ่ายๆคำๆผมมีเวียกครับออกเลาะใส่หนูครับพี่น้อง ใส่ทั้งพุ่นสองหลัง สามสี่ห้าหกใส่อยู่นี่เจ็ดหลังครับไฮเดียว มีห้อยตีนด้วยพี่น้อง ห้อยตีนห้อยยางอยู่ กับพดหู้ครับ พดใหม่ๆอยู่ ขนาดจะไม่โตครับ จาก ไฟที่เราไฟที่ ปกตีนโตนั่นแหละ หมดแรงมันจะออกบ่พี่น้อง ภาพสั้นๆนะครับเด้อ นี่ครับ ปากหู้ครับ ห้อยขดไม่อยู่ครับขดมันขึ้นอยู่ออกอยู่ ไปเบิ่งกันเหมือนเสาร์พี่น้อง มันยังไม่ตัววะน้ำเริ่มแห้งแล้วครับ น้ำแห้งก็พอดีหาทางหนูพอครับพี่น้อง นี่ครับทางทางมันขึ้นมานี่เลย แม่นบักไดครับนี่ตีนบักแง่เลยครับ อือตีนไหม ว่ามันตีนเต้า นะครับด้วง ทางพุ่นกับไส้ครับ นี่ครับไม้ประมาณนี้ครับพี่น้อง ไม้ทางยางมัน นี่ครับรู้สึกว่าเห็นทางยางมันเขามาส่องนี่ ก็ได้ใส่ขิมไปครับ ตอนนี้มีโตเดินผ่านนะครับ อ่ะมื้อเสาร์เขาจะคอยไปดูน้ำกันนะครับเด้อ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องโอ้มือนี่หมอกลงคักครับพี่น้อง อืดหมอกไหม หนูมันได้ออกวันเลยพี่น้องไอ้บ่เนี่ย พยายามด้วงครับใช่ไปนี่สองหลังสามหลังดู สองหลังสิวะ โอ้ เอา ดุนกันเลยครับเขาปะ โอ้บ่เขาครับนิ่งเลยวะ ใช่จากหลังน้อยเนาะ มันห้อย ออกมาเนาะหนูพี่น้องเลย ใช่จากหลังวะ ใช่หลังเดียวดีที่นี่เอา ไปขยับไปเบื้องพุ่นครับพี่น้องมาเนี่ย คลิปนี้ก็ดีอาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าใส่ยี่สิบหลังเลย ไปพุ่นนะครับไปพุ่น ใส่อยู่นี่ เมียนบ่ใส่อยู่นี่บ่ สนามบาทนี่ ใช่ไหม โอ้หมอกไหม ใช่หรอ อืม เครื่องผมอยู่ไหน โอ้ยบ่มี มันคือบ่เข้าปะ ลองมาที่นี่นะ ลองมาที่นี่ เก็บดวงขึ้นครบปะเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่ก็บ่ต่ำ ดวงนี่โอ้ดวงก็นิ่งครับพี่น้อง มันมีห้อยตีนอยู่นะว่าออกติวะ วงก็บ่วงก็บ่เขาบ่บ่ต่ำเลยครับ อืม ไปเบิ่งทางบนต่อครับพี่น้อง หนูบ่ออกติวะ นะครับ เนาะหมอกไหลพี่น้องหาบ่เห็นบ่เนี่ย ใส่เนาะบ่นี่ดวงอืม ใส่ไปใส่แน่เนาะบ่นี่ อุ๊ยตกใจเลย โอ้ยอันนึง นี่ก็นิ่งครับ แม่นบ่เนาะบ่นี่ เอ๊ะถ้าห้อยตีนยางสิดอก ใส่กันไว้ครับ พอเป็นห้อยใหม่ๆ กล่องสั้นๆนะครับเด้อมาผู้เดียว ถ่ายคนเดียว ผมสิหาดวงพบบ่ ใช่ละ ใส่ไปใส่น้องพี่น้อง มันไล่ขึ้นมาขึ้นหาที่เก่าทีนี่ อืม อืม เด็กใส่บ่น้อยเนี่ย เสียแท้ๆว่านี่ มันจะเป็นส่งนี่ อ๋อมาลุ้นกันครับ มองนี่คือบ่เห็นแล้วล่ะ จำบ่ได้ว่าใส่บ่ ไปทางหุ่นต่อครับพี่น้อง ใส่อยู่นี่สี่หลังครับพี่น้อง ได้เขาบ่ โอ้ยยังตกใจอยู่เนี่ยมันบ้านฟอโตมันครับ หนูบ่ออกเลยพี่น้องเลย โอ้ยเป็นพ่อบ้านไหนเนาะที่นี่ มันคือแข็งแต่อันนี้ อืม มันก็บ่ออกว่ะ เอาไว้นี่ก่อน ไปท้ายพุ่นท้องครับมันไกลเดี๋ยวผมตัดไปเลยเด้อ ไปฮอดเลยพี่น้อง โอ้พี่น้องไอ้มือนี่เป็นอย่างหมอกทักหมอกแน่แต่ว่า อันตรายครับ ย่าน ไม่ตีน้ำทั้งเอา เสียม เป็นไงนี่ นี่ก็นิ่งครับพี่น้อง มาพูดแล้วใจเถอะวะ เอ้าอันนี้โดนเว้ย ดีใจแล้วล่ะครับอันนี้ได้กินแล้ว หนอนนาปากหู้เลยครับพี่น้อง อืมแดงซี่ ขึ้นหนาปากหู้ครับ นี่ เจอแล้ว ต้องพลาดจะโตแล้วไหม จะเผลอเขามาเข่ากันแล้วกันเอาสวยงามครับ เต็มแรกมาแล้วครับไปไปดูตรงต่อเลยครับพี่น้อง ว่าเป็นการเสียเวลาครับ นี่มีอีก อีกหลังหนึ่งจีบะอีกหลังหนึ่งพี่น้อง โอ้เดี๋ยวละ โอ้เปียกก็เดี๋ยวผม เอาที่ขอป่ะครับดุนกันนะครับ ดุนกันสิ ดวงนาปากหู้ครับ โอ้บ่เข่านะครับตัวนี้ไหม ผมมาสองรอบสามรอบแล้วบ่เข่าตกเทียเลยตัวนี้ บ่เป็นหยังครับเอาไว้นี่ก่อน ตัวได้บ่ถือจะเข้ามาว่ากันไหม อืมขังขังหนูตัวนี้ ไปพี่น้อง เมืองครับหมอกครับโอ้ ปานสวิตเซอร์แลนด์ครับ หมายนี่ใส่สองอันครับพี่น้อง เห็นทางงานเก่าๆ เห็นทางงานเก่าๆผมก็เลยปะ ต้องใส่บังกันนะ มันที่เขาว่ามีไม่ตัวบ่ ไปหลุดน้ำกันเลยครับ โอ้หมอกแข้งครับมันที่ออกประบุหนูกระได เสียงน้ำ เฮ้ยมีตัวบ่พี่น้องเอ้ยได้กินบ่น้องมันนี่ได้ โอ้ย เออเออ อู้มีน้ำ เมื่อวานก็บ่มีน้ำพี่น้องขออภัยครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ โอ้น้ำหยดถีกโทรศัพท์ครับ ขออนุญาตเช็ดแป๊บนึง อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับรอบที่แล้วผมมาห่อ หู้นี่ครับมันโอนหู้ครับ โอนหู้ไว้ผมเลยปล่อยไว้ มาเบิ่งรอบนี้ปุ๊บห้อยเปิดแล้วแต่เป็นเก่าๆมันจะมีตัวบ่ ดวงผมได้ล่ะเอ้า ดวงลั่นพี่น้องได้บ่เนี่ย เดี๋ยว นี่หยังคือหกเอ้ามีตัวพี่น้องเอ้ย นี่เด้ โอ้หูเก่าๆเลยครับทางเก่าๆ ผมบ่มั่นใจบ่ที่มีเลยหม่องนี้ ก็เลย ใส่ถิ่มไปมันก็นะ เอา ยังมีตัวอยู่ครับ หนูหนูผูหนูเมีย หนูเมียครับ เอา ไปเบิ่งชุด นี่เลยครับบัดนี้ เจ็ดหลังแปดหลัง ไปหลุดน้ำกันนะครับ โอเคครับไปเบิ่งชุดนี้เลย นะครับ เรื่องสภาพครับหมอกลงหนักขนาดเลยครับบัดนี้ เปียกเบิดผมอ่ะ ใส่อยู่นี่อันนึง โอ้นิ่งครับพี่น้องเอ้ย ผมว่ามันทางยางเห็นแต่ห้อยตีน ตีนตีนใหญ่ๆจังน้อยผมก็เลยใส่เลย อ่ะหลุดๆไปแล้วครับตอนนี้ เหลืออยู่หาหกอัน นี่อันนึง เป็นยังไง พี่น้องแมวเอ้ย เป็นละดวง ดวงนิ่งครับ <laughs> โอ้ยตีนดูทองขาวก็จะตีใหญ่แท้ เก็บดวงแป๊บนึงครับ เก็บดวงก่อนแป๊บนึงไปไปต่อเลยพี่น้อง โอ้ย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  แต่ใส่ไปเลยล่ะ สิเข้าบ่ อืมบ่มาเลยพี่น้อง ไม่ตัวนี้ก็บ่เข้าก็บ่มาเลยว่ะ บ้า ขังครับมึงให้ตีนมันเลยบ่ล่ะ บ่ออกบ่มา บ้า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  อันนั้นก็บ่เข้าพี่น้อง เฮ้ยทำใจเลยครับ เพียงว่าตีนไป มามาติ มาบ่ฮอดพี่น้อง ถืออันพุ่นก้อนหรอบ่ ไป เดี๋ยวเบิ่งอันสองสามอันพุ่นครับ นี่เข้าบ่ เดี๋ยวตัดต่อกันครับมันยาวเกินไป ไปกันต่อเลยครับ นี่หน้าปากหูครับมันขวดหูใหม่ๆมันนี่เข้าบ่ ใช่เหรอผมบ่ได้ใส่ไหม อืม อืมดวงนี่ใช่เหรอ ดวงโอ้ โอ้มาขุดหูพี่เสยพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ ปาดโชคือขังเถอะปะ บ่เข้าบ่ออกหูนี่เลย มาขุดหูพี่ต่อครับ เบิ่งมันดูเบิ่งมันดูเบิ่งมันเฮ็ดดู อืม เอาเอาไว้พุ่นก่อน ไปไปพุ่นครับบัดนี้ ไกลจังหน่อยอีกสองหลังครับ อืม เนาะ สองหลังสุดท้ายครับ ใช่ละ นี่ เป็นไหน มีโตบ่พี่น้องใช่ละ ใช่น้อดวงนี่ ดวงนี่ใส่ โอ้ถือกูครับหนูน้อย โอ้ยมากเลยเนาะเห็นอีหลาเอ้ย อืม มาเอาตัวใหญ่ไหม ตัวหน่อยก็มาเขาก็น้องสิหน่อย เอาอีกหลังนึงครับพี่น้องซื้อนี่ละนี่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  นี่บูป้าเขาห้องลงไปก่อน หลุดน้ำกันได้ครับขังนี่เขาปะ ขอให้เขาขอให้โดนเออหลาย มาตรงนี้หลายรอบแล้ว อุ้ยอุ้ยขี้ตม เส้นระดวงผมอ่ะ อืมดวงก็เห็น โอ้ยนิ่งครับพี่น้องเอ้ย สักทางแคบไหม ครับห้องกัด มันรู้ต้องเขาบอกกัด นะ ไป สรุปยอดกันครับพี่น้องบัดนี้ หมานอยู่พอได้กินอยู่ครับมื้อนี้สามตัวอยู่ ใส่เวลาว่างเก็บประโยชน์นะครับ ไปสรุปยอดกันครับบัดนี้ตอนนี้มีอย่างที่บอก ครับ มาสรุปยอดกันครับบัดนี้ครับ เบิ่งสภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าครับตื่นแต่เช้าออกมาเบิ่ง สภาพบรรยากาศแบบนี้ครับมีความสุขว่าครับของไทยตรงหน้า กับสายลมสายหมอก เช้านี้ครับ กับดวงยี่สิบหลัง รู้สึกว่าหนูที่บ่ค่อยออกเลย นี่ครับผลงานเช้านี้ หนูพุกสามตัวเลยครับ หนูต้องเขาละไปก่อนช่วงนี้ บ่มีเวลาเฮ็ดตอนไหนก็เลย ลงหนูพุกครับลงตะดวง หมายแล้วครับหมายนี่ ผู้ใดสนใจดวงกะ พอดีประกอบให้เบิ่งอยู่ครับ ประกอบเบิ่งจะรอบอยู่พอดีประกอบ สองจุดห้า นิ้วนะครับเพราะสองนิ้วมันเฮ็ดอยากเฮ็ดยากจังหน่อยเพราะว่าการดัดเหล็กมันดัดยาก เข้ายาก สองนิ้วเครื่องเนี่ยเฮ็ด ง่ายๆครับ ผู้ใดอยาก ดูวิธีการเฮ็ดกะ แอดเฟซมากกันเลยครับเฟซชัดชัยแสนล่านะครับ เบอร์โทรศัพท์กะศูนย์ แปด หก แปด สอง เก้า แปด หนึ่ง ห้า หก อ่ะทริปนี้ก็ได้สามตัวครับผมจะให้โอกาสกับคนที่ได้โอกาสนะครับคนที่อยากเฮ็ดอยู่หากิน หาอยู่หากินแบบบ้านๆครับเพื่อที่เป็นอนุรักษ์ไว้ต่อไป กะ ฝากกันได้ครับ กดไลค์กดติดตามให้นะ จอดคนติดตามกะเริ่มที่หลายแล้วครับ แต่ว่าชั่วโมงชั่วโมงใกล้ถึงแล้ว คนติดตามก็หาร้อยที่หกร้อยแล้วครับ กระดานขึ้นซอยนะครับซอยให้มันถึงพันนะ กับเพื่อที่มีรายได้ครับ ขอบคุณกันไว้ครับอีสานพรานสปอร์ตอุดเวียกทีม เบิ่มหน้าบ้างครับ ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ครับขอบคุณทุกการติดตาม กดติดตามให้กด subscribe ไปนะครับเด้อเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปดีๆครับ สรรสั่งหามาให้ชม กันอีกเรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับ เบิ่มหน้าบ้างครับขอบคุณครับ